วิธีสวดมนต์ให้เห็นผลจริง จำไว้เสมอว่าการสวดมนต์อย่าสักแต่ว่าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทอง การสวดมนต์แบบท่องๆบ่นๆไปตามอักขระไม่มีประโยชน์อันใดเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้รู้ความหมายของบทสวดด้วยทุกประโยค เพราะไม่จำเป็นขนาดนั้น การรู้ความหมายเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้น แต่ถ้าหากรู้ความหมายด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี จะรู้ความหมายหรือไม่รู้ความหมายก็ไม่สำคัญ เท่ากับการสวดมนต์อย่างมีสมาธิ ตัวสมาธิจะทำให้เราสวดมนต์ได้ดี เห็นผลจริง การสวดมนต์ต้องสวดอย่างมีสมาธิ หมายความว่าเวลาที่จะสวดมนต์นั้น ต้องรู้ก่อนว่าสวดมนต์บทไหน จะรู้ความหมายหรือไม่รู้ความหมายก็ได้ แต่เวลาที่สวดมนต์นั้นให้รู้ว่าอักขระหรือตัวหนังสือที่เรากำลังจะท่องนั้นคือตัวอะไร ให้นึกไว้ในใจ ในขณะที่เราสวดตัวอักษรต้องนึกได้อย่างชัดเจน เช่น นะโมตัสสะ เราก็ต้องรู้ว่าตอนนี้คำว่านะเกิดขึ้นแล้ว คำว่าโมเกิดขึ้นแล้ว คำว่าตัด คำว่าสะ คือให้รู้ทุกตัวอักษร รู้ทุกอักขระว่ากำลังสวดคำไหน ถ้าทำได้ คือตัวรู้ว่าเราสวดอักขระตัวไหน ก็จะมีสติจดจ่อกับคำสวดตามอักขระ เมื่อมีสติเราก็จะมีสมาธิ การมีสติและมีสมาธิในเวลาสวดมนต์นั้น เราจะได้รับพลังงานด้านบวก เป็นพลังงานที่ดี แล้วจะได้รู้ว่าสวดมนต์เวลาที่มีสติและสมาธิจะดีกว่าการสวดมนต์แบบนกแก้วนกขุนทองอย่างมากมายมหาศาล อีกข้อหนึ่งที่เราควรทำ หากเรารักษาศีลห้าได้ การสวดมนต์บทต่างๆ จะมีความขลังยิ่งขึ้น ขออะไรได้สมปรารถนาจึงเป็นสิ่งแรกที่เราต้องระลึกและปฏิบัติในการรักษาศีลให้สม่ำเสมอ ภายหลังการสวดมนต์ต้องแผ่เมตตาและกรวดน้ำ ซึ่งเป็นวิธีแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำหลังจากสวดมนต์ การแผ่เมตตาเป็นการเจริญเมตตาให้ตนเองและผู้อื่น โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้จิตใจอ่อนโยน มีจิตเมตตาเป็นที่ตั้งอยู่ในตนเองเสมอ เมื่อพบเห็นสิ่งใด ใจจะมีจิตเมตตา ทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น และจะทำให้เป็นผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำ กลายเป็นคนที่คิดดีทำดีต่อตนเองและผู้อื่นอยู่เสมอ